ลุงก็ถ้วยเต็มบ้านเลยนะลุง
ท่านสุภาพแข็งแรงแล้วกันครับ
เยี่ยมเลย ถ่ายรูปด้วย
เข้าแถวด้วยนะครับ
มีอะไรเชิญนะครับขอบคุณครับ
สวยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับท่านนายกครับ ผู้หญิงเก่งนะ ที่ไปงานกับคุณนายผู้ว่าป่ะ